โลกใต้ทะเลนั้นมีหลายสิ่งให้เราได้ชื่นชมกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายของสัตว์น้ำหรือแนวปะการังต่างๆที่สวยงามมากมาย จนใครที่ได้ลงไปชื่นชม ก็อยากที่จะเก็บเอาความประทับใจเหล่านี้ไว้ในรูปแบบของภาพถ่าย ในวันนี้ Knowledge No Limit จะพาทุกท่านไปชมภาพถ่ายที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นภาพถ่ายใต้น้ำภาพแรกของโลกกันครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดความรู้รอบตัวที่แปลกใหม่ที่พร้อมเสิร์ฟให้คุณอยู่เสมอครับ ซึ่งภาพถ่ายที่ว่านั้นถูกถ่ายโดยช่างภาพที่ชื่อว่าหลุยส์ บูทอง นักชีววิทยาทางทะเลจากมหาวิทยาลัยปารีส ผู้ซึ่งหลงใหลเกี่ยวกับโลกใต้ท้องทะเล โดยบ่อยครั้งที่หลุยส์ได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจ แล้วได้นำกลับมาเล่าให้ผู้อื่นฟัง แต่กลับไม่ค่อยมีใครเชื่อในสิ่งที่หลุยส์พูด โดยเหตุนี้หลุยส์จึงตั้งใจที่จะถ่ายรูปใต้น้ำเพื่อแสดงให้ทุกคนได้เชื่อในสิ่งที่เขาพูด ซึ่งมาพร้อมกับความท้าทายอย่างมากสำหรับเทคโนโลยีในสมัยนั้น และนี่เองคือภาพถ่ายที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นภาพถ่ายใต้น้ำรูปแรกของโลก ซึ่งได้ถูกถ่ายไว้เมื่อปีคริสตศักราช 1899 ณ เมืองบานยูซูแมร์ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ที่ระดับความลึก 50 เมตร โดยชายที่สวมชุดดำในภาพนี้คือ เอมิล ลาโควิซา เพื่อนนักวิชาการของหลุยส์ หนึ่งในผู้ร่วมทีมคนสำคัญของโปรเจกต์นี้ โดยเอมิลได้ถือป้ายพร้อมข้อความฝรั่งเศสที่แปลว่าการถ่ายภาพใต้น้ำ อีกหนึ่งความน่าสนใจของโปรเจกต์นี้คือแสงแฟลช เพราะแม้ว่าจะสร้างกล้องที่สามารถใช้งานใต้น้ำได้แล้ว แต่เนื่องจากใต้ทะเลนั้นมีความมืดมาก การสร้างแสงสว่างใต้น้ำเพื่อการถ่ายภาพจึงเป็นเรื่องที่ยาก จนกระทั่งปี 1893 ก็ได้รับความช่วยเหลือจาก Arago Laboratories ที่พี่ชายของหลุยส์ได้ทำงานอยู่ จนเกิดเป็นกล้องที่ยิงแฟลชใต้น้ำได้สำเร็จในที่สุด โดยหลุยส์ระบุว่าพวกเราสร้างแฟลชโดยการใช้ตะเกียงวางไว้ด้านบนของถังออกซิเจน จากนั้นจึงใช้โหลแก้วครอบตะเกียง และหากต้องการใช้แฟลชก็เพียงแค่เป่าท่อที่บรรจุแมกนีเซียมให้ไปโดนกับเปลวไฟ ก็จะเกิดเป็นไฟที่สว่างวาบ จนเกิดเป็นแฟลชที่สามารถใช้งานจริงได้แล้ว ในท้ายที่สุดนี้ ความสำเร็จของหลุยส์ก็ได้ปฏิวัติกล้องถ่ายรูปไปตลอดกาล อีกทั้งยังเป็นต้นแบบสำหรับการถ่ายภาพในปัจจุบันอีกด้วยครับ